เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่
ขุมห้วยอ้ม
ห้วยอ้ม เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่
ขุมห้วยอ้มอ่าซึ่งตั้งอยู่ที่
ขุนห้วยอ้ม อำเภอสัน อำเภอสันติสุขจังหวัดน่านนั่นเองนะคะ
สันติสุข อืม ใช่ครับผม
ปีนี้เรามาเที่ยวน่านกัน เขาดาวปีใหม่ที่น่าน
ใช่ อืม
เฮ้ย
คือจะบอกว่าเราเนี่ยจองกันเมื่อวานเองวันที่ยี่สิบแปดนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือเสี่ยงดวงเลยนะครับผมเพราะว่ารู้กันอยู่แล้วว่าช่วงเทศกาลเนี้ยทุกคนก็
ที่พักน่าจะเต็ม
ก็อยากจะท่องเที่ยวเนาะเออหลายๆที่ก็จะเต็มแต่ว่าโชคดีมากเพราะว่าที่นี่เป็นโฮมสเตย์เปิดใหม่เปิดเพียงไม่กี่เดือนเองนะครับผมแล้วก็
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะเปิดใหม่ ใช่ รับรองได้คนถึงสามสิบคน
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่พักก็จะเป็นแบบมีเป็นมีบ้านเป็นหลังสี่หลัง
มี โฮมสเตย์สี่หลังกางเต็นท์ได้เท่าไหร่คะ
นะครับผม อืม สิบ
กางเต็นท์ได้สิบ และถ้าเกิดว่าเอาเอาเต็นท์มากางเองด้วยก็ได้
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ราคาก็ถ้าบ้านเป็นหลังอย่างนี้จะคิดหัวอยู่ที่เก้าร้อยบาทต่อคนนะครับ
ใช่
แต่ถ้าเป็นเต็นท์ก็จะเป็นแปดร้อยบาทต่อคนโดยที่มีอาหารเช้าให้นะครับผมมีกาแฟแล้วก็มีหมูกระทะให้ตอนเย็นด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ ราคานี้รวมแล้ว
อ่า ใช่ครับผม
ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำรวมค่ะห้องน้ำรวม
ใช่มีห้องรวมแยกชายหญิง
แยกชายหญิงแต่ห้องอาบน้ำรวมเออ
ใช่ครับ แล้วก็มีห้องน้ำให้สองห้องสองห้องสองห้องเปล่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราอันนี้นะครับที่ที่เรานั่งอยู่นี้ก็เป็นที่ที่ทานอาหารเช้านะครับผม
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็ตอนเช้าเราก็จะมานั่งทานอาหารกันตรงนี้หรือว่าจะทานตรง
ตรงไหนก็ได้เพราะว่าลานเขาค่อนข้างกว้าง
ตรงไหนก็ได้
แล้วก็มีที่จุดกองไฟด้วย
ใช่ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
รอบกองไฟ อ๋อ แล้วก็มีนี่ พนักงานต้อนรับซุปตาที่นี่
ชื่อว่า ดุกเด็ก
ชื่อ เจ้าดุกดิก
<laughs>
ดุกดิกไปแบกกล้องหน่อย ดุกดิกไปแบกกล้องหน่อยเร็วนี่ผมชื่อดุกดิกครับ ดุกดิกพาเที่ยวเร็ว นี่ดูดุกดิกดุกดิกพาเที่ยวเร็ว
ไปไป อันนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมตอนกลางคืนนะครับผมที่เราจะมา นั่งรอบกองไฟกัน
ใช่ค่ะ
อืม แล้วก็คือตรงเนี้ยต้นไม้มันไม่มีบังอ่ะเราก็จะสามารถมองเห็นดาวได้ชัดเจนมาก
ใช่ใช่เขาบอกว่าช่วงนี้ก็จะหนาวหนาวหน่อยเนาะตอนเช้าก็มีหมอก
ใช่
มีหมอกรอบๆเลยค่ะ แล้วก็อากาศหนาวกำลังดี
หมอกหนามากนะครับผม
สิบองศาได้ไหม
สิบสิบห้าองศาประมาณนั้นใช่ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะว่า
สิบห้าองศาหน่อยๆใช่
หมอกจะสวยแค่ไหนเนาะ
<laughs>
อ่านะครับผมเดี๋ยวคืนนี้ก็จะดูดาวด้วย
นี่เดินเล่นดูตรงนี้
ใช่ครับ
มีชิงช้าด้วยนะ
มองไปฝั่งนั้นนะครับก็จะเป็นเอ่อ
จู
เป็นเอ่อทางลอยฟ้าถนนลอยฟ้าแล้วก็เป็นถนน สามอะไรนะครับ
ถนนหมายเลขสาม
หมายเลขสามอืมของน่านที่เขานิยมไปกัน
คือถ้าเราอยากจะขับไปเที่ยวตรงถ่ายรูปตรงถนนหมายเลขสามอะค่ะ ก็จะขับไปอยู่ประมาณไม่ไกลมาก ประมาณ โอ้ยเจ็บแขน ใจเย็นๆนะ
อ่า
สามารถขับไปได้แล้วก็แถวนี้ก็จะมีน้ำตกนะคะ ถ้าใครอยากจะมาแบบ ไม่ไม่มาแค่กางเต็นท์แล้วก็หาที่เที่ยวใกล้ๆ ก็จะมีน้ำตกด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
ดูดิแบบ
ขับรถไปได้
บรรยากาศดีมากครับมีลม นี่
ลมกก
ตอนนี้เราประมาณเที่ยงบ่ายๆอะครับก็ก็โอเคนะไม่ร้อนมาก
นี่แดด นี่ นะแดดเที่ยง แดดเที่ยง
เพราะมีลมถึงจะมีแดดแต่ก็มีลม
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำแล้วก็ โฮมสเตย์ดีกว่าว่า เป็นยังไงนะครับผมไปไปดูกัน
ไปค่ะ
สำหรับใครที่จะมาที่นี่เนี่ยก็จะต้องใช้เรามาดูห้องน้ำว่าโอเคไหมทุกคน
ใช่
ต้องเตรียมตัวยังไงในการมาอาบน้ำนะครับใช้ห้องน้ำ
ก็หลักๆก็เตรียมของใช้ส่วนตัวมาเองอะนะคะ จะดีกว่า แต่ว่าเขาก็มีมีห้องน้ำให้อะไรให้
โอเคครับสะอาดสะอ้านนะครับผม
ใช่
สองหนึ่งสองห้องนะครับผม อันนี้เป็นห้องอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นของห้องน้ำผู้หญิง
อ๋อห้องน้ำผู้หญิงผู้ชายแยกกัน
อันนี้ห้องน้ำผู้หญิงนี้ผู้ชาย แล้วก็ถ้าเกิดใคร
ห้องน้ำสี่ห้อง ห้องน้ำสี่ห้อง
ถ้าเกิดใครเอาอุปกรณ์ที่ทำปิ้งย่างหรือกินมามาเองอะค่ะ ก็จะมีอ่างล้างจานอยู่ตรงนี้ เห็นไหม
อืม
นี่ ก็มาล้างได้
แล้วอาบน้ำตรงไหนอะ ไหนฮะ
นะ
เราอาบน้ำตรงไหนอะครับ ก็คือห้องน้ำเลยใช่ไหมครับ
นี่ห้องอาบน้ำ
อ๋อ
ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ อาบน้ำนี่ก็มีฝักบัว มีถังให้สองถัง มีขัน มีอะไรอย่างเงี้ย นะส่วนพวกสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันให้ดีก็เตรียมมาเอง ดีกว่า เนาะเพราะใครเที่ยวแบบนี้เขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องเตรียมอะไรพวกนี้มา
ใช่
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโฮมสเตย์กันดีกว่าว่าห้องข้างในเป็นไงบ้าง
ได้ค่ะไป้าย มาดูซิ ว่าเป็นยังไง
ห้องเราห้องที่เท่าไหร่ครับ
ห้องที่สองกับห้องที่สามค่ะ
ห้องที่สองกับห้องที่สาม
ไปเลย ทางเข้าก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดินเดินเดิน ที่นี่เช็คอินได้ตั้งแต่ทั่วช่วงกี่โมงนะ
ห้อง แล้วเราจะรู้ได้ไงไหนห้องสองห้องสาม
เที่ยง บ่ายสอง
ก็คงสองห้องนี่แหละ
นี่
ห้องสองห้องสามอ่ะโอเค
นี่
ไปครับเข้าไปดูครับ
อ่ะ มาห้องนี้ก่อน นี่นะคะ เรา
เข้ามาก็จะมีเสื่อ
มีเสื่อเราต้องถอดรองเท้าก่อนเนาะ
อุ้ยวิว วิวสวยมากอ่ะแบบคือถ้าสมมติว่าตอนเย็นเรานั่งกินอะไรตรงนี้ใช่ป่ะเราก็จะเห็นวิวแบบนี้เลย
ใช่ นี่ตื่นมาตอนเช้านะ ตรงนี้จะมีทะเลหมอก
ใช่ ว้าว
ถ้าวันไหนอากาศดีจะมีทะเลหมอกเยอะเลย
ใช่ไปครับ
อ่ะเข้าห้อง
บ้านก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับผมว้าว
อ๋อโอ้ยน่ารั ก มีแบบตกแต่งด้วย ภาพภาพปริ้น
ครับสไตล์มินิมอล
นี่นะคะ ใช่ นี่ก็คืนละ เก้าร้อย บาท
ต่อคน ก็จะมีที่นอนมีหมอนผ้าห่มให้
ใช่
มีน้ำให้มีทิชชู่ให้
ใช่
เป็นไม้ไผ่ก็โอเคครับอยู่ได้
ประมาณนี้ แล้วก็
สบายๆอารมณ์โฮมสเตย์
เดี๋ยวนะ มีไฟ มีไฟหน้าบ้านหนึ่งดวง
ใช่มีไฟหน้าบ้าน
ปุกปิก
แต่ถ้าชาร์จแบตคือไฟส่วนกลางนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ไม่มีให้
ถ้าชาร์จแบตต้องไปชาร์จตรงลานตรงกลางค่ะ
โอเค
โอเค
แล้วเดี๋ยวคืนนี้เรามาดูอาหารมื้อแรกของวันกันว่าจะมีอะไรมาเสิร์ฟ
เขาบอกว่าเป็นอาหารพื้นบ้านใช่ไหม
ใช่
ใช่ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ
อื มเหนื่อยๆนะหิวๆเดี๋ยวมาดูมื้อเย็นกันครับ
ผิงไฟอุ่นๆ ไป
อ่าครับตอนนี้ก็จะเป็นมื้อเย็นนะครับของเรา
มื้อเย็นของเรา
วันนี้นะครับผม
ไม่น่ากินอ่ะ
ซึ่งก็จะมี อันนี้น่าจะเป็นลาบเหนือ นี
ได่้ ไส้อั่ว
ในไส้อั่วนะครับอันนี้น่าจะเป็นน้ำพริกอ่อง
เฮ้ยแล้วก็ ห่อข้าวเหนียวมา
ส่วนนี้ก็น่าจะเป็น
ในใบตองน่ารัก
อ่าอะไรนะ
ฮังเล
ฮังเลฮังเลโอ้น่ากินมาก
ไส้อั่ว ข้าวเหนียว
แล้วนี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวนะครับผมห่อใบตองแบบน่ากินมาก
น่ากินมาก
มีผักแพรวด้วยผักไม่ใช่เหรอไม่ใช่ผักแพรวเหรอ
ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ผักแพรวแต่ผักอะไรไม่รู้แต่รู้ว่าไม่ใช่ผักแพรว
อืมกินกินกับลาบ
<laughs>
โอเคก็เดี๋ยวลองชิมกันดีกว่า มาลองมาชิมกันก่อนว่า
จะถ่าย
ดูใกล้ๆไหมดูใกล้ๆไหมครับดูใกล้ๆไหมครับ
เออถ่ายอินเสิร์ตใกล้ๆไหม เฮ้
นี่
ย
ไง
เดี๋ยวถ่ายช็อตแจกข้าวเหนียวด้วย
นี่ครับข้าวเหนียว
นี่ หอมอะข้าวเหนียวเวลาอยู่ในใบตองอะมันหอมมากเลยเนาะ
จะจิ้มแล้วนะครับ เริ่มจากอะไรก่อนดี เริ่มจากลาบ
อืม
กินกินไปดูวิวด้วย อากาศกำลัง
อากาศกำลังดีนะ เย็นๆสบายๆอ่ะ
อื ม
ไม่ได้ยังไม่หนาวมากแต่ก็เย็นสบายดี
ฟิน ใช่ไหม
อืม
รสชาติก็ บ้านๆอร่อย
อันนี้อะไรนะ อันนี้อะไรนะ
ลาบ อืม
ภาคเหนือ
รสชาติดีครับ รสชาติดี แบบว่า ชาวบ้านทำอ่ะ
อืม
อืม อร่อยแบบชาวบ้านชาวบ้าน ช่างภาพหิวใช่ไหมล่ะ รอก่อนแป๊บนึงขอชิมก่อนนะ อืม
อืม
อันนี้อ่อง
อืมดีมากเลยเนาะ อืม
อืม
โอเค มากินกันดีกว่า
อืม สุดยอด อรุณสวัสดิ์นะครับ
Morning
เช้านี้ไม่มีหมอกเลยครับ เดี๋ยวตื่นมาเช้านี้เราจะมาดริปกาแฟกินกันนะครับ
ชงยังไง
ก็
ชงไม่เป็น ดูโต๊ะข้างๆเขาชง
ใส่ ใส่ลงไปนะ
ใส่เยอะไหมอ่ะ
ก็ใส่จนเต็มช่อง
จริงเหรอ ต้องเต็มเลยเหรอ มันจะเค็มป่ะ
เต็มครับ เต็มเต็ม เกินเกินคืนคืน
<laughs>
คืนด้วยมีคืนด้วย
แล้วนะ
แล้วก็หมุนหมุนอ่ะให้สามหมุน
หมุนอยู่
นะ
หมุนหมุน
ต้องจับแล้วก็มัน
บดมันอ่ะ เออ
เฮ้ย
แล้วก็ไปซื้อเลยชุดหนึ่ง
อ๋อ <laughs>
ใช่ หมุนหมุนอ่าหมุน
เขาเขารางวัลใหญ่อยู่แล้ว
เป็นเป็นการออกกำลังกายยามเช้าด้วย
งาบงาบงาบ อ๋อเมล็ดมันจะตกลงไปข้างใน
ใช่
ปั่นนานไหม
ก็ปั่นจนหมดอ่ะ
เหรอ
หมดยังอ่ะ
ยาวๆมันลงไปหน่อย <chuckles>
มือมือ หมดแล้ว
โอเค
หมดที่ไหนอ่ะ
แล้วเรา หมดยังหมดแล้ว
หมดแล้วนี่หมดแล้ว
หมดแล้ว
อ๋อ
แล้วไงต่อ
เนี่ยเราก็เอาอันนี้ ก็จะได้กากกาแฟแบบนี้นะครับ
อ่า
ใส่ไปในนี้ ว้าว เราก็ใส่น้ำร้อนลงไป
อืม
แบบนี้
แล้วยังไงต่อ
ก็ให้มันดิบ
อันนี้คือก็คือดิฟแล้ว
ใช่
อืมแล้วก็รอ
แล้วก็รอ
อืมแล้วต้องชักแบบนี้ไหมแบบชาชักอะ ไม่ต้องใช่ปะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราใส่น้ำผึ้งด้วย
อืม
อันนี้เป็นน้ำผึ้งเดือนห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
<laughs> ต้องใช้น้ำผึ้งอีเดือนห้า มืออย่าสั่นสิมือ
ชอบหวานเปล่าชอบหวานก็ใส่หนึ่งช้อนพอหนึ่งช้อนชา นี่
ระวังหยด อืม
แล้วก็ test test
อันนี้คือน้ำเปล่ากับน้ำผึ้ง น้ำร้อนกับน้ำ
<laughs>
น้ำร้อนกับน้ำผึ้ง
ใช่ อันนี้กากก็เอามามาร์กใต้ตา
แล้วต้องปล่อยนานแค่ไหนถึงจะแบบ
ก็ใช้ได้แล้วครับ
อ๋อใช้ได้แล้ว
เนี่ยมัน
โอเค อ่ะ
เดี๋ยวชิมนะครับ
อ๋อยังไม่ได้
อะไร
เทกาแฟ
นี่ไงมันมีในนี้แล้ว
ของทาริสเป็นกาแฟอยู่แล้วทาริสทำของทาริสไปแล้ว
อ๋อ
อ๋ออร่อยมาก
โอ้
ดุกดิก ดุกดิก
กัน นี่นี่ น่ารักด้วย
ดุกดิกอยู่ไหน ดุกดิกดุกดิกคนสวย
นี่คนงาม
ปักปักปัก โอเคครับตื่นมา
ค่ะ
เช้านี้เราก็ไม่โดนหมอกแกงแล้ว
<coughs> วันนี้เราเจอหมอกสวยมากอากาศดี
มาก ก่อนกลับก็ดีใจมากครับ หมอกมามาเต็ม แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นทะเลหมอก
ใช่ ใช่ แต่ก็สวยค่ะ สวยเหมือนกัน เป็นอีกแบบหนึ่ง อากาศก็ประมาณ สิบเจ็ด องศาวันนี้
ใช่ครับ สิบเจ็ด องศา
เราจะนอนที่นี่เป็น คืนสุดท้ายแล้ว หมายถึงว่าอยู่คืนนี้อีกคืนหนึ่งแล้วก็จะกลับแล้ว
ใช่
อืม
เป็นไงครับ พักที่นี่ดียังไงบ้าง
ประทับใจค่ะ
บอกเพื่อนๆดิ
ก็คือ แบบคนไม่เยอะ
อืม
คนไม่เยอะกำลังดี อาหารอร่อย <laughs> ได้เยอะด้วย <laughs>
อืม ต้องบอกว่าอร่อยจุกๆ
อร่อยจุกๆใช่ค่ะ
<laughs> อร่อยจุกๆใช่
ใช่ แล้วก็ แบบอากาศดีอ่ะ
อืม
อืมแล้วฮาริสอะคะ
ก็ก็ประทับใจก็คือสถานที่ก่อนเลยเราชอบอะไรที่มัน
อืม
private ขึ้น คิดดูสิว่าช่วงนี้เป็นช่วงสิ้นปีเนาะ ช่วงเทศกาลอะ เรายังสามารถหาที่
ใช่
private ได้แบบเนี้ยครับเหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบแบบความไม่วุ่นวาย
อืม
ที่สำคัญที่เนี่ยอยู่อำเภอสันติสุข
ใช่ค่ะ จังหวัดน่าน
อ่า ซึ่งคนส่วนใหญ่อะจะถ้ามาน่านเขาจะไปบ่อเกลือ ไปปัว
สปัน
อ่าอะไรประมาณนั้น ซึ่งตรงนั้นนะคนจะเยอะมาก คนเยอะก็จริงแต่สัญญาณเน็ตไม่มีใช่ไหม แต่ที่เนี่ยเต็มครับ <laughs> เต็มทุกเครือข่าย
<chuckles> เออใช่สัญญาณเน็ตด
เอี อ เต็มทุกเครือข่าย คือคือมาที่เนี่ยใกล้เมืองไม่ห่างเมืองมากด้วย อ่าเดินทางสะดวกกว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ อืม
ก็คือถ้าใครถ้าใครเคยไปหมู่บ้านสปันแล้วนาเกลือแล้วหรืออะไรที่หลายหลายอำเภอที่น่านนะคะ แล้วยังไม่เคยมาอำเภอสันติสุขก็ลองมาเที่ยวที่อำเภอนี้ได้นะคะ
ใช่ ขุนห้วยอ้อม
สวย
อืม
ขุนห้วยอ้อมอำเภอสันติสุขจังหวัดน่านค่ะ
ใช่อำเภอสันติสุข เป็นโฮมสเตย์ลับๆ ที่คนยังไม่ค่อยรู้จัก
<laughs>
นี่
ที่เรามานี่เขาก็เพิ่งเปิดใหม่
อืม ได้ไม่กี่เดือนใช่ครับ
ได้ไม่นานใช่ค่ะ บรรยากาศก็ดี ห้องน้ำสะอาดด้วย
อืม
ห้องน้ำสะอาด
บริการดี
บริการดี เจ้าของน่ารักค่ะ
ทางทางเข้าหายากนิดนึง
ใช่ ใช่ทางคือ
เออ
คือที่เนี่ยเป็น
ใช่ใช่ใช่
เป็นเขตพื้นที่ เอ่อ พื้นที่อะไร
อุทยาน
อุทยาน เพราะฉะนั้นเขาจะไม่สามารถติดตั้งป้ายได้นะครับผม เพราะฉะนั้นทางจะค่อนข้างหายากนิดนึง ก็จะมีจุดสังเกตก็คือเป็นทางเข้าจะเป็นสวน สวนยาง
โทรถามเอา
อ่า สวนยาง แต่ตอนนี้เขาอาจจะแบบมีแบบลูกศรเล็กๆ หรือไม่ก็เป็นริบบิ้นให้สังเกตเอา
เล็กๆอืมแต่ถ้ามาไม่ถูกก็โทรหา
โทรมาถามเขาก็ได้
อุ้ยผมหลุด
อืมเดี๋ยวเขาไปรับ
ก็โทรหาเจ้าของเอาก็ได้ <laughs> ใช่
ใช่ เดี๋ยวเขาไปรับที่ลานจอดรถนะครับผม อ่า สำหรับ อี พี นี้ก็จบด้วยเนี่ยบรรยากาศแบบนี้ทะเลหมอก
เออสวย
ด้านหลังนะครับผม
ชอบ
ในส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ ก็ปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรากำลังจะก้าวผ่านไปอีกปีสู่ปีหน้า สองพันยี่สิบสอง
อืม
ก็ขอให้อวยพรเลยไหม
อ่า
<laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็ปีหน้าขอให้มีสิ่งมีอะไรดีๆขึ้น แล้วก็มีสิ่งดีเข้ามานะคะ ในทุกคนเนาะ
อืม
อืม
สำหรับผมเองก็ขอให้เขาเรียกว่าหมดทุกข์หมดโศกกันสักที
ใช่
ไอ้ไอ้
อืม
ไอ้ที่เราเจอกันมาหลายปีก็ขอให้มันผ่านพ้นไป แล้วก็เริ่มชีวิตใหม่ที่สวยงามกันสักทีนะครับผม
<chuckles>
เนาะ โอเค สำหรับ อี พี นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราค่อยมาดูกันใหม่ว่า
ค่ะ
อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนกันนะครับผม
ใช่
แน่นอนทุกๆที่ที่เราไปจะต้องแบบเป็นที่ที่น่าสนใจ private และใครชอบลักษณะโฮมสเตย์ลุยๆสายลุยต้องไม่พลาดแน่นอน
ใช่ค่ะ สายลุย
แล้วพบกันใหม่ TJ vacation อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบา ยสวัสดีค่ะ Happy New Year
<laughs>
TJ vacation
มาฟังเสียง
Let's go มีเธอมีฉัน มีเราไปด้วยกัน บุกป่าฝ่าฟันขึ้นเหนือล่องใต้ตะลุยไปในทุกที่ให้ได้รู้ว่ามีอะไรประสบการณ์ใหม่ๆ เราจะไปด้วยกัน อยากบอกว่าฉันดีใจที่มีเธออยู่ข้างๆ อยากบอกว่าฉันดีใจที่มีเธออยู่ตรงนี้ เธอคือกำลังใจในทุกที่ที่ฉันจะไปโว